ดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ 17 กรกฎาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะ ช่วงนี้การเงินคล่องมือนะคะกำลังหมุนเงินนะคะ ระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิมจะย้อนกลับมาให้ปวดหัวนะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลังห่วงหน้าพะวงหลังนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกล หรือหลาย ๆ คนมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ ระวังเรื่องสายตาคอบาไหลระวังสุขภาพนะคะ มีเกณฑ์ที่จะป่วยนะคะในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ถ้าใครจะทำงานนะคะทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ ขายของออนไลน์หรือสื่อออนไลน์นะคะ มีโอกาสที่การงานจะขยายนะคะ แล้วก็เจริญก้าวหน้าค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ การเดินทางจะได้โชคได้ลาภนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีส้มนะคะ สีส้ม สีแดงนะคะ แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 228 นะคะ 228 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ